สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักวันนี้เรามาติดตามความรู้ประการที่5้าคือรู้จักสัจธรรมสากลุามประการหรือที่เรียกว่าไตรลักษณ์กันต่อนะคะเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายท่านคงมีความเข้าใจได้เป็นอย่างดีแล้วเพราะได้มีโอกาสพิจารณาเทียบเทียงกับประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาของตนเอง จะสำหรับบางท่านที่ยังไม่ค่อยเข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะคอยท่านรับฟังพิจารณาตามและเก็บไว้ในความตรงกันก่อนเมื่อวันข้างหน้าที่ท่านมีประสบก,การณ์และความเข้าใจในเรื่องราวของชีวิตมากขึ้นความรู้ประการที่ห้าที่ท่านได้ยินได้ฟังในวันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ โยมมาตรนคอหน้าแล้วพระธิดงจึงกล่าวต่อไปว่าสัจรรมสากลประการที่สองที่เราควรจะรู้ก็คืออนิจจังแต่ว่าความไม่เที่ยงแ้่แน่นอนหรือความเปลี่ยนแปลงสังแตธรรมทั้งปวงตั้งแต่เมตดกยก้อนกรวดไปจนถึงโลกทั้งโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปทุกณะาจิตไม่เคยหยุดนิ่ง ตัวเราก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปถ้าจะพูดให้ชัดก็คือกำลังไหลไปเหมือนกระแสน้ำในแม่น้ำชีวิตเรากำลังไหลไปความเกิดเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของกระแสชีวิตความแก่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งความตายก็เป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งจุดเริ่มต้นของกระแสชีวิตคือการเกิดจุดจบของกระแสชีวิตคือความตาย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งกําลังไหลไปสู่จุดตตกตัดชีวิตของเรากําลังไหลไปสู่จุดตตกจัดบาดตรนี้กําลังไหลไปสู่จุดตอกจัดต้นไม้ต้นนี้กําลังไหลไปสู่จุดตตกจัดโลกทั้งโลกก็กําลังไหลไปสู่จุดแตกจัดสังขตตารานท้องปวงต้องถึงจุดแตกตัดต่างกันแต่เวลาเท่านั้น ชีวิตของแมลงตัวเล็กๆอาจจะใช้เวลา6-7วันชีวิตของมนุษย์เราอาจจะกินเวลา80-90ปีต้นจะบกต้นนี้อาจจะกินเวลา200ปีพันธุ์นี้อาจจะกินเวลา5,000ล้านปีแตนน่ในที่สุดก็แตกต่างทังขึ้นความเจริเป็นของคู่กับความดับเมื่อเราได้ความเจริก็ได้ความดับติดมาด้วย เมื่อเราได้คิดมาเราก็ได้ความตายจิดมาด้วยเมื่อเราได้ความหนุ่มสาวมาเราก็ได้ความแก่จิดมาด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าในชีวิตก็มีความตายอยู่แล้วเป็นธรรมดาในสุขภาพอนานามัยก็มีความเจ็บป่วยอยู่แล้วเป็นธรรมดาเราจะต้องพิจารณาให้เห็นอันนี้จังให้ได้พระพุธองถามต่อไปว่า เพื่อเห็นอน,นิจจังแล้วจะเกิดอน,นิสงอะไรบ้างไม่มีเสียงตอบตามเคยอาจจะเป็นธรรมะอีกซึ้งเกินความรู้ของญาติโยมก็ได้ปัที่ตรงจึงกล่าวต่อไปการรู้อน,นิจจังจะทําให้เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกระแสไหลไปตามธรรมชาติของมันเราไม่มีใครจะไปขัดขวางมันได้ประภาบใจหรือไม่ชอบใจ มันก็ไหลของมันไปอย่างนั้นเราจะยอมรับความเปลี่ยนแปลงเราจะปล่อยวางไม่ยึดไม่ติดไม่ิ่นใดถ้าเราถือไปยึดไปติดเราก็จะผิดหวัง,งเป็นทุกข์คนเราที่เป็นทุกข์กันอยู่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็พราะไปถือกระแสะธรรมชาติไม่อยากให้สิ่งต่างๆไหลไปตามทางของมันเพื่อยามไปิดมันไว้เพราดไว้ไม่สําเร็จ ก็เกิดความผิดหวังเป็นทุกข์ผมสีดำเราชอบก็พยายามยึดผมดำไว้พอผมไม่เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ผิดหวังเป็นทุกข์ผิวหนังที่ตึงนั่นเราชอบพอมันเปลี่ยนเป็นเหี่ยวย่นก็ผิดหวังเป็นทุกข์ถ้าเรายอมรับมันเสียเราก็สบายใจนิเคืออใน,น,นสองของการเห็นอิจนนจัง กติกาสาคนญประการสุดท้ายที่เราควรจะรู้ก็คือหนันาตาแปลได้สองอย่างคือความไม่ใช่ตัวเราหรือไม่ใช่ของเราหมายความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เรายึดถือว่าเป็นของเรานั้นความจริงหาใช่ของเราไม่เสื้อผ้าที่เราเสวมใส่อยู่นี้ก็ไม่ใช่ของเรามั่นเรียนที่เราอยู่ก็ไม่ใช่ของเรา เงินทองที่เรามีอยู่ก็ไม่ใช่ของเราเราเพียงจะยืมเขาใช้ชั่วคราวเท่านั้นเวลาเราตายลงเราก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้สักอย่างเดียวต้องทิ้งไว้เบื้องหลังถ,ถ้าสมมติว่าคนในโลกนี้ตายลงหมดในสงครามารมโนไม่มีใครว่าชีวิตได้เลยทักย์สมบัติทั้งปวง,งก็จะถมทับแผ่นดินอยู่ในโลกนี้หนที่สุดก็จะเปลี่ยนเน่ากลายเป็นดินไป ทำไมมันจึงลอยเป็นดินล่ะก็เพราะเดินเรือมันก็มาจากดินมันจะกลับคืนไปสู่บ้านเก่าของมันคือดินเราเกิดขึ้นมาอยู่ในโลกนี้คพละหแค60ปี70ปีขณะอยู่ในโลกเราก็มีทรัพย์สมบัติของโลกเอามาใช้แต่เมื่อเราจะจากโลกนี้ไปเราก็ควรส่งพืนเจ้าของเดินเขาอย่าเป็นยึดถือว่าเป็นของตน ถ้าเราเข้าใจหลักอนัตาในทรัพย์เราก็จะเป็นนายเหนือทรัพย์ไม่ทุกข์เพราะทรัพย์นอกจากนี้เราควรเห็นอนัตาในคนอื่นด้วยคนที่เรารักเรายึดถือว่าเป็นของเราเช่นพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราสาม,มีภรรยาของเราบุตรธิดาของเราแฟนของเรามิสหายของเรานั้นความจริงหายช่ของเราไม่ ่าบุตรของเราก็หาใช่บุตรของเราไม่เขาเพียงแต่มาอาศัยเราเกิดเท่านั้นพอเ,เกิดมาแล้วเขาก็ไหลไปตามธรรมชาติของเขาเขาแก่มีเก็บม,มีตายของเขาเองเขาก็มาจากดินเพ่นเดียวกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายในที่สุดเขาก็คลืนสู่ดินอย่างอมาราปิษาของโยมนั้นหาใช่บุตรของโยมไม่เขามาอาศัยอยู่กับเราชั่วคราวเท่านั้น เวลานี้เขากลับคืนสู่ดิงนอันเป็นบ้านเดิมของเขาแล้วถ้าเราเขา้าใจอนนาสตาในคนอื่นเราก็จะไม่เป็นทุกข์ไม่มีการพัดพลาจากคนรักเมื่อเขายังอยู่กับเราเราก็ปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกันเมื่อถึงเวลาที่เขาจะจากไปก็ต่อยให้เขาไป ว่าตอนถึงที่สุดแล้วแม้แต่ตัวเราเองก็ไม่ใช่ของเรานนโยมเยงแขนของอาตมาหรือขาของอาตมานี้มันมาจากไหนมันก็มาจากอาหารที่อาตมาแขนเข้าไปทุกๆวันนั่นเองอาหารทั้งหลายมารวมกันเป็นแขนขาเป็นตัวของอาตมาแต่อาหารเหล่านี้ก็มาจากแผ่นดินอีกทีหนึง่งเพราะฉะนั้น ใคาจะพูดว่าตัวอาตมาทั้งหมดนี้มาจากดินก็ถูกอาตมามาอยู่ในโลกนี้60ปี70ปีก็อาศัยเขาอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเมืถ่ถึงเวลาก็จะต้องกลับคืนสู่ดินเวลาน,นี้เจ้าของเดิมเขาก็เริ่มทวงราวนโยมฟันเขาก็ทวงคืนไปหลายที่แล้วถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายของตน เมื่อมันมีชีวิตอยู่ก็ใช้มันดูแลรักษามันไปตามหน้าที่เพาถึงเวลาที่เขาจะกลับคืนสู่ดินก็ปล่อยเขาไปไม่เป็นทุกข์เพียดร้อนไปอย่างใดความหมายอีกประการหนึ่งของอนลัสตาก็คือในตัวของเรานี้ไม่มีตัวตนที่เป็นธรรมตาที่เขาเรียกกันว่าอัตตาหรืออัตมัน ก่อนจะเข้าใจเรื่องนี้โยมควรจะเข้าใจศาสนาฮินดูบ้างเพื่อเปรียบเทียบกันศาสนาฮินดูเขาสอนว่าในตัวเรานี้มีดวงจิตที่เป็นอมตะพาวอนอยู่เรียกว่าอัตมันหรืออัตตาอัตตานี้เป็นอมตะไม่รู้จักตายเมื่อร่างกายตายลงอัตตาจะต้องลอยจะเกิดในภพใหม่และเยี่ยนไหวเร่ร่อนไปเรื่อย เมื่อราเขาเกิดความรู้จริงเห็นแจ้งขึ้นมาว่าอัตตาของตนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอัตตาสากนหรือปารมาตะมันเมื่อนั้นเขาก็จะบรรลุถึงโมกษาเมื่อตายลงอัตตาของเขาก็จะไปรวมเป็นหนึ่งกับอัตตาสาวกนพก็พุทธศาสนาสอนหลักอนัตตาซึ่งตรงกันข้ามกับหลักอัตตาของศาสนาฮินดู ก็พุทธองค์สอนว่า,นา,าในกแต่ชีวิตเราไม่มีอัตตาเป็นอมตะใดๆชีวิตเป็นสังขารที่ประกอบด้วยองค์ประกอบมากมายหลายอย่างองค์ประกอบเหล่านี้ต้องอาศัยซึ่งกันและกันจึงจะอยู่ได้ไม่มีองค์ประกอบตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นอมตะผาวนไม่รู้จักาตายเพื่องใจชีวิตของเรานี้มีองค์ประกอบอยู่สิบสองอย่างคือหนึ่ง อวิชชาคือความไม่รู้ความจริงแท้ของชีวิตสสังขารคือความตั้งใจความคิดตรงแต่งสร้างสรรค์สามอินญาณคือพลังงานจิตผู้รับรู้สิ่งต่างๆสี่นามรูปคือร่างกายและจิตใจห้าสลายตนะัะะ คือประตูหกข้างสำหรับรับรู้สิ่งต่างๆคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ 6. กผัสสะคือการกระทบกระทั่งระหว่างสรายกชนะกับสิ่งเร้าต่างๆได้แก่รูปเสียงกลิ่นรสผลพะพและธรรมารลมเจ็ดเวทนา คือความรู้สึกพอใจไม่พอใจหรือกลางกลางแปัญหาคือความอยากได้ในสิ่งที่น่าพอใจอยากให้สิ่งน่าพอใจคงอยู่ตลอดกาลอยากให้สิ่งไม่น่าพอใจดับสูญไปเก้าผุปพนคือความยึดเหนี่ยวผูกพันในสิ่งต่างๆรวมทั้งตนเองด้วยสิบพบ คือความมีอยู่ความสืบต่อแห่งกระแสชีวิต11ชาติคือความเกิดปรากฏขึ้นแห่งนามรูปในภพใจภพหนึ่งและ12ชะรามรณนะคือความแก่และความตายจากที่เรากำลังนั่งสนทนากันอยู่นี้องค์ประกอบทั้ง12ตัวนี้กำลังทำงานอยู่ ในกระแสชีวิตของเราตลอดเวลาทำให้กระแสชีวิตของเราดำเนินไปได้แต่ไม่มีองค์ประกอบตัวใดเป็นอามาตะถาวรอนถ้าอย่างนั้นเวลาเราตายลงอะไรไปเกิดอะไรไปถึงพระนิพพานครับครูไปสิดถามขึ้นเวลาคนตายลงสังขารจะเกิดปฏิสนธิวิญญาณขึ้น,านมา เพื่อเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างชาตินี้กับชาติหน้าแต่ปฏิสนธิยืนยานนั้นก็ไม่ใช่สิ่งอมะตะมันท่าหน้าที่เสร็จแล้วก็หายไปเหมือนต้นไม้ต้นเดิมผลิตมเมล็ดเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างต้นเก่ากับต้นใหม่เมื่อต้นใหม่งนนอกขึ้นแล้วมเมล็ดก็หายไปเพราะว่าไปแล้วกระแสชีวิตเราก็เหมือนต้นไม้ มีรากเป็นเหตุให้เกิดลำต้นลำต้นเป็นเหตุให้เกิดกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่เป็นเหตุให้เกิดกิ่งเล็กๆกิ่งเล็กเป็นเหตุให้เกิดดอกดอกเป็นเหตุให้เกิดผลผลเป็นเหตุให้เกิดเมล็ดเมล็ดเป็นเหตุให้เกิดหน่ออ่อนอีกวนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้ต้นไม้ต้น้าต้นเลาก็เกิดติดต่อกันไปไม่ขาดสาย แตหามีสิ่งอากาศถาวรอยู่ในกระแสนั้นไม่เราเข้าใจไปเองแต่หากว่ามีึ่งเป็นความเข้าใจผิดตามถึงนิพพานก็หมายความว่ากระแสชีวิตนี้ตื้นสุดลงอย่างเด็ดขาดเพราะอาวิชชาดับจึงไม่มีสังขารเมื่อไม่มีสังขารก็ไม่มีปฏิเสธที่ริญญาณที่จะไปต่อพบต่อชราิอีก เป็นการดับสนิทแห่งกระแสชีวิตเมื่อดับแล้วก็เป็นนิพพานมีแต่ความสงบต้นเหมือนเมื่อไฟดับแล้วความเย็นก็กลับมาไฟไม่ได้เข้าสู่ความเย็นและความเย็นก็ไม่ได้เกิดขึ้นความเย็นมีอยู่แล้วแต่ว่ายัางไม่ปรากฏเพราะไฟยังไม่ดับเมื่อไฟดับแล้วความเย็นก็ปรากฏตัวออกมาเอง พอสังขตบรันดับอย่างสิ้นเพงิงอสังคตรธคตรรมก็ปรากฏขึ้นหลักอนัตตาในความหมายอย่างที่สองนี้ค่อนข้างเข้าใจยากนะโยมเพราะฉะนั้นผู้ที่จะเริ่มเข้าใจอนัตตาได้อย่างถูกต้องจะต้องเป็นพระโสดาบานันและสัจจะทิทธิได้เสียก่อนแต่ถ้าเราหมั่นพิพิจารณาอยู่เสมอ ดดกเกเปรียบเทียบระแสนชีวิตของคนกับกระแสชีวิตของต้นไม้เราก็พอจะเข้าใจได้เข้าใจหลักธรัมตา,าเราก็จะหมดความยึดมั่นในตัวกูของกูเราจะมองชีวิตในฐานะเป็นกระแสธรรมชาติที่ไหลไปตามเหตุต,ตามปัจจัยด้วยจิตใจที่สงบเย็นนี่คืออนิสงส์งของการเห็นอนาาัตตาถ้ารเราลอมพิจารณาดูให้ดีก็จะพบว่า กตจะทำสาคกวน้้งสามนี้ความจริงก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ถ้าพูดถึงลำดับขั้นตอนของไตรลักษณ์ควรขึ้นต้นด้วยอนิจจังก่อนเพราะทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังคือเกิดแก่เจ็บตายจึงปรากฏถ้าทุกสิ่งเกลี่ยนแปลงกลับกลายไปเรื่อยๆจืงเป็นอนาาัตตาคือ ไม่มีสิ่งอมาตะถาวรอ,อยู่ในกระแสชีวิตนี้อาตมาขอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าโยมรู้ทุกครั้งความโกรธจะบรรเทาลงจิตใจจะมีแต่ความเมตตาการุณาจิตใจที่จจมีแต่เมตตาการุณาจะทําให้โยมอยู่กับเื่อนมน,นุษย์ได้อย่างสงบสุขถ้าโยมเข้าใจหลักอนิจจังโยมจะบรรเทาความโลภลงได้ เพราะไม่รู้จะโลภโมโทสันไปทําไมไหนมิค้าเราก็ตายรวมจะบรรพาความยึดถือในสิ่งทั้งโกงได้วมจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้อย่างสุขสบายถ้ายมเข้าใจหลักอนตา,ารวมจะบรรพาความหลงลงได้รวมทั้งหลงยึดหลงเชื่อในตนเองเมื่อไม่มีการยึดถืตอตนเองยมก็จะอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบสุข บ่ายวันนั้นเราจึงกลับบ้านด้วยจิตใจที่เบิดบานในธรรมเป็นพิเศษพ่อนม่ของผู้ตายก็มีหน้าตาแก่หายขึ้นเป็นอย่างมาก